สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำเสนอต้นกำเนิดและการขยายตัวของศาสนาพุทธสู่ท่านฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเดิอนั้นเสืญนท่านรับฟังพร้อมกันเลยทำอีดเสืญท่านรับฟังการกำเนิดศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียศาสดาซอวาพระโคโดมลรือเป็นที่หูจักทั่วไปเนนามพระพุทธเจ้าก่อนการตัดสหูเป็นพระพุทธเจ้ามีนามเดิมว่าเจ้าสายสิทธะกำเนิดในรส,สุนสรกษัตริย์ลรือวันนากษัตริย์เป็นโอรสของพระเจ้าสุทโโธทนะและพนางสิลิมห้ามายากษัตริย์ ผู้ปกครองกลุ่มกบิลละพัทส,สุมภูทวีปประเทศอินเดียเจ้าสายสิทธ,ธัะประสูตรมือวันสุขขึ้น15บหาคำเดือน6ปีจอก่อนปีพุทธสังกาดแปดสปีสถานทีประสูตรแมนส่วนลุมพีนีปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาลเป็นสายแดนระวางกลุ่มกบิลละพัทและกลุ่มเทวคหะ ภายล่างที่เจ้าสายสิทธ,ธะประสูตรได้เจ็ดวันผนางสิริมห้าหยาผู้เป็นมารดาได้สิ้นผสนเมื่ออายุได้สิบหกปีได้อภิเศกส่งหลดลือวาแตงดองกับเจ้าหญิงยะโซทลานางพิมพามีโอรดบุตรสายนำกันหนึ่งพระองค์นามวาลาหุ่นกุม,มาร เจ้าสายสิทธา,ธาได้เสด็จออกบวชเมื่อเมื่ออายุได้สาวเก้าปีหลังจากนั้นก็ได้สะแวงห้งาหุ่นฐานในการพ้นทุกหรือตัดสู้เป็นเวลาหกปีจึงได้ตัดสู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเพ็งเดือนหกที่พุทธคยาเขตอุลุเวลาเสนานิคมแควนมคธา เวลานั้นพระพุทธเจ้ามีอายุได้3าสปีจากนั้นก็ได้เพื่อแพร่พุทธศาสนาไปแคว้นต่างๆทั่วสุมภูทวีปเป็นระยะเวลา45ปีเมื่ออายุได้แ0ดสพรรษา,าพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขั้นปรินิพานอยู่ที่แคว้นมันดะ ปัจจุบันเป็นหลัฐอุตตะประเทศประเทศอินเดียภายล่างทิพระพุทธเจ้าดับขั้นปรินิพานแล้วพระอ,อรหันต์สาวุกข้องพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ซาวุกผู้ที่มีความหู้ทางพุทธศาสนาได้ซืทอโทษภารกิจในการเผยแพร่พุทธศาสนาไปทั่วดินแดนของสุมภูทวีปและประเทศต่างๆ ต่อไปเสืนทานหัฟังศาสนาผุธเข้ามาลาวครั้งทำอิฐตามการค้นคว้าและสันนิท่านของหนักประวัตสตาร์และเซียวซานทางด้านศาสนาพุธโดยอิงเซอร์หลักท่านศิลาจารึกและวัตถุโบาราณต่างๆทางด้านประวัตสตาร์สันนิท่านว่าศาสนาพุธเข้ามาลาว เมภาารล่งสร้างขยันหนาครั้งทีิ้ามเนอสมัยพระเจ้าอาโศกมห้าลาดประเทศอินเดียทรงพระมหาเทละท่ององค์ซือวาพระโซนะและพระอุตตระมาเพืผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ที่ดินแดนสุวรรณภูมิ คาดว่าเป็นอาณาเขตแลมอินดูจีนรวมไปถึงประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียก่อนหน้านี้สองพันปี ปัสสาวสนหลาวได้นับทือพี่ลือบุญคุณข้องบรรพบุลุษจ้างนั้นปัสสาวนเหลาจำนวนหนึ่งได้หั่นมานับทือศาสนาพุทธโดยสร้างรวมแล้วก่อนศตวรรษที่ 14. สิบสีศาสนาพุทธได้เข้ามาลาและขยายตัวอยู่ดินแดนแห่งนี้มาเป็นเวลาไล่ศตวรรษติดต่อกัน จากนั้นนรละวางศัตรวรตทิเปห5สัตรวรษที่10ซงเจ้าใสายหาบอรลมันกษัตริย์กัมพูเจียได้มีบทบาทอิทธิพลต่อหัวเมืองและอาณาจักรต่างๆในอนุภาคพื้นเม,นญญม่น้้ำคองเจ้าใสายหยาบอรลมันที่7 อาณาจักรกัมพูชีมีศรัทธาเสื่อทือศาสนาฮินดูและพุทธศาสนานิก่มห้ายานฉะนั้นพุทธศาสนานิก่มห้ายานและศาสนาฮินดูจึงมีบทบาทอิทธิพลต่อสร้างคุมหลาวในเวลานั้นพอสมควรหลัลงจากนั้นจึงเห็นให้าศาสนาพุทธนิก่เทลวาดค่อยๆหมดไป แต่ว่าการเสือ้อทื่อศาสนาพุธนิกายมหายานบเทสเหมาะกับสภาพของสร้างคุมลาวในเวลานั้นปันได้จึงเห็นให้ประสะสนกับไปเสื้อทื่อพี่ซึ่งเป็นการเสื้อทื่อดังเดิมของคนลาวมาแต่ดึกดำบรรต่อไปเสิญท่านฟัฝังเกี่ยวกับศาสนาพุดเข้ามาลาวครั้งที่สอง ศาสนาพุทธเข้ามาเหล่าครั้งที่โซ่งเมนได้มีการจารึกเป็นลายลักอักษรอย่างจะแจ้งไวยเหนอหน้าประวัตซศาสเหลาวซึ่งเข้ามาในศตวรรษที่14เนอระวางสุมปีคอโซ1 3 5 3ภายหา่งเจ้าฟ้างุมโทนหุมอาณาจักรเหล่าลาน้างแล้ว เพื่อนได้นำเอาพุทธศาสนานิกายเทรวาดจากราชอาณาจัก,กรกัมพูเชียเข้ามาสู่อาณาจักรลานสางพระทรงที่มาเผยแผพ่พุทธศาสนาในระยะนั้นมีพระมหาปาสมันเทระพระมาหาลังกาเทระพระมหาเทพลังกาเทระและพระมหานมปัญญาเทระ นอกจากนั้นยังมีนักปราชญ์อาจารย์ทางด้านพุทธศาสนานักอักซอนซา์สร้างขัดสร้างแกะสลักนักวิจิตกรรมศิลปกรรมและอื่นๆตโลอดหอดคำพีพระไตรปิฎกคำพีดีกาต่างๆพระพุทธหูและอื่นๆที่เป็นสัญญลักษณ์ทางด้านพุทธศาสนาเข้ามานำ ภายลั่งที่เจ้าฟางุมสิ้นผสนกษัตริย์ลาาองค์อื่นๆเช่นเจ้าวิสุนาลาตเจ้าโพธิสลาตเจ้าไสยเสทธาธิราชเจ้าสุริยะวงศ์ซ่าและกษัตริย์องค์อื่นๆในระยะต่อมาก็ได้ซืบต่ออุปถรัรมภุทธศาสนามีการสร้างวัดว่าอาหารพระธาตุพระพุทธ,ทธูปอยู่บรรดาตัวเมืองต่างๆโดยเฉพาะ ในศตรวรษทีสิบหกนยหยุคก,การปกครองของเจ้าสุริยาวงซาทำม,มิกะกะลาดพุทธศาสนาอยอาณาจักหลาวลานสร้างแม้่มีความหุงเหืองสุ้งสุดเพลินเอินวายยุคขำภายล่างการสิ้นผสุนคงเจ้าสุริยาวงซาจนเทิ่งสมัยทีอาณาจักรลานสร้างแตกแยกเป็นสามอาณาจักรและสมัยทีพวกลาเมือง ขึ้นแบบเก่าและแบบมื่อเข้ามายึดของหลาวพุทธศาสนาค่อยคอยสุดโสมหลงพระซร้งเทือกฆ่าตายวัดวาอาหามพระพุทธหูปพ,พระทาตเจดีและวัตถุปูหารที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆทางพุทธศาสนาได้เทืกทำลายนอกจากนั้นพระพุทธหูปศักดิ์สิทธิ์และสิงมีค่าต่างๆถทือกพวกลาเมืองขึ้น ยุดของและลักลอบออกไปภายหลังที่ประเทศ,าศขาอข้องพูกเห่าได้รับการปลดปล่อยแต่ปีคศ1975ถึงปัจจุบัน พุทธศาสนาได้หับการฟื้นฟูวัดวาอาหารพระธาตุเจดีย์และวัตถุบูหารต่างๆได้หับการบูรณนะปฏิสั่งข่อนขื้อนมมลระบบการจัดตังคองพระสง่งได้หับการปรับปรุงนับมือนับมีความเข้มแข็งมีกลไกเมลพระงฆงสมาเนรได้อ้องแหงเทศนาสาั่งโอนศึกษาอบหุมพุทธศาสน สนิกระสนให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสร้างซ้อนคงพระพุทธเจ้าปฏิบัติแนวทางนโยบายคงผักระเบียบกฎไม้คงหลัดซอนให้คนกายเป็นขดผลละเมืองดีคงสตาร์ประกอบส่วนในการปกปักหักซ่าและพัฒนาประเทศซาร์ในปัจจุบันเห็นให้บทบ้านอิทธิผลของพุทธะ พุทธศาสนาและพระซ่งเหลาวได้หับการซื้อสูเป็นที่ยอมหับโคองสร้างขมทางภายในและต่างประเทศบุตรบาทโคองพระซ่งเหลาวได้มีลักษณะพ้นเด่นเนเวทีซ้าก,กลุ่เทื่อะก้าวผ่านไปนั้นท่านได้หับฟังการกำเนิดและการขยายตัวของศาสนาพุทธ ข้อขอบใจข้อมูลแจ้งสุ่นกลางแนวเ่าสร้างซาร์ดในคลิปตัวต่อไปพวกเหาจะมานำสนเสนอความรู้และข้อมูลดีๆสู่ทานฟังอีกวางว่าทานจะติดตามหับฝั่งเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อทานจึงจะได้หับฝังข้อมูลดีๆ จากพวกเฮาเป็นประจำแล้วพบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี